สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็ยังอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกกันนะคะ และวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนก็ยังอยู่ในบทที่สองนะคะ การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ แต่ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภาพนะคะ ซึ่งแผนภาพในที่นี้เราจะเรียนเฉพาะแผนภูมิรูปภาพนะคะ มาเรามาดูกันนะคะ การนำการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภาพ ก็คือนำข้อมูลมาเขียนมาเห็นให้ให้ชัดเจนด้วยรูปภาพนั่นเอง ซึ่งในที่นี้มันก็มีอยู่สามเรื่องด้วยกันนะคะ ก็มีแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิรูปวงกลม และแผนภูมิแท่งนะคะ แต่ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนแค่แผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิรูปภาพก็คือนำข้อมูลแต่ละชุดแต่ละตัวเนี่ยมาเขียนโดยใช้รูปภาพมาแทนนะคะ ซึ่งในที่นี้ ครูใช้รูปคนมาแทนเรื่องของเลือดหมู่นะคะ ซึ่งจำนวนคนเนี่ยครูก็บอกว่าหนึ่งรูปเนี่ยมันแทนจำนวนคนอยู่สองคนนะคะ นักเรียนเรื่องแผนภูมิรูปภาพเนี่ยสัญลักษณ์ หรือข้อกำหนดของรูปภาพเนี่ยสำคัญมากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งรูปเนี่ยนักเรียนแต่ละคน อาจจะใช้ค่าไม่เหมือนกันก็ได้ อย่างในที่เนี้ยครูใช้หนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนคนสองคน ถ้านักเรียนจะใช้หนึ่งรูปแทนจำนวนคนหนึ่งคนก็ได้นะคะ ก็ไม่มีข้อจำกัดนะคะ เพียงแต่ว่า นักเรียนต้องดูให้มันสมเหตุสมผล อย่างเช่นจำนวนคนเนี่ย มันมีเป็นเลขคู่กับเลขคี่ ถ้านักเรียนใช้หนึ่งรูปแทนสามคน นักเรียนคิดว่ามันจะสะดวกไหมคะ อ่ามันก็ไม่สะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ย หนึ่งรูปมันสามารถใช้แทนหนึ่งคนหรือสองคนก็ได้นะคะ ถ้าแทนสามคนหรือสี่คนมันก็คงไม่เหมาะนะคะ อ่ะทีนี้แผนภูมิรูปภาพตรงนี้เนี่ยมันก็เขียนได้สองแนว ก็คือแนวนอนกับแนวตั้ง ก็เหมือนเดิมที่ครูเคยบอกไปนะคะ ว่านักเรียนจะเขียนแนวไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับข้อมูลของนักเรียน ถ้าข้อมูลนักเรียนเยอะนักเรียนอยากจะเขียนในแนวนอนหรือแนวตั้งก็เอาตามสะดวกเลยนะคะ แต่ข้อจำกัดมันอยู่ที่ว่าหนึ่งรูปเนี่ยนักเรียนแทนจำนวนเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะ มาทีนี้เรามาดูวิธีการนำไปใช้นะคะ อ่ะอันนี้มันเป็นเรื่องของแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งไปทำงานอยู่ทั้งหมดห้าประเทศด้วยกันนะคะ อันนี้ครูก็ใช้รูปคนมาแทนเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรูปคนหนึ่งคนมันแทนจำนวนแรงงานไทยประมาณ หนึ่งพัน คนนะคะ อันดับแรกถ้านักเรียนเห็นรูปแล้วก็แทนค่าเยอะๆอย่างเงี้ยนักเรียนต้องหานักเรียนต้องนับจำนวนรูปก่อนนะคะ เราจะเห็นว่าอย่างไต้หวันมีอยู่สามสิบรูปนะคะ ญี่ปุ่นมีอยู่เจ็ดรูปครึ่งนะคะ เกาหลีใต้มีหกรูปครึ่ง สวีเดนมีห้ารูปครึ่ง และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีสามรูปครึ่งนะคะ ถ้าเราจะคิดเป็นจำนวนคนนะคะ อย่างไต้หวันมีสามสิบรูป หนึ่งรูปแทนด้วย หนึ่งพัน คนก็เอามาคูณกัน ก็ได้อยู่ทั้งหมด สามหมื่น คนนะคะ อย่างญี่ปุ่น เจ็ดรูปครึ่งนะคะ คูณด้วย หนึ่งพัน ก็เป็น เจ็ดพันห้าร้อย คน เกาหลีใต้มีหกรูปครึ่งนะคะ คูณด้วย หนึ่งพัน เข้าไปก็เป็น หกพันห้าร้อย คน สวีเดนมีห้ารูปครึ่งก็เป็น ห้าพันห้าร้อย คน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สามรูปครึ่งก็เป็น สามพันห้าร้อย คนนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการตอบคำถามกันบ้างนะคะ เอาคำถามแรกถ้าเขาถามว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คืออะไร จริงๆเนี่ยนักเรียนก็ ทบทวนก่อน ฐานนิยมคืออะไรคะ ฐานนิยมคือข้อมูลที่มีความถี่มากที่สุดใช่ไหมคะ จริงๆถ้านักเรียนเห็นรูปเนี่ยนักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะคะ รูปเยอะที่สุดก็คือไต้หวันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ก็คือไต้หวันนะคะ มาดูอีกคำถามนะคะ คำถามนี้เขาถามว่าจำนวนแรงงานไทยที่ไปทำงานที่สาธารณรัฐจีนหรือไต้หวันเนี่ย คิดเป็นกี่เท่าของจำนวนแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อาณาจักรสวีเดนนะคะ ทีนี้นักเรียนก็มาดูจำนวนของคนไต้หวันจำนวนคนแรงงานไทยที่ไปไต้หวันนะคะ ก็มีอยู่ทั้งหมด สามหมื่น คนนะคะ คิดเป็นกี่เท่าของราชอาณาจักรสวีเดน แต่สวีเดนก็มีอยู่ สามพัน เอ่อ ขอโทษค่ะ สวีเดนก็มีอยู่ ห้าพันห้าร้อย คนนะคะ นักเรียนก็เอา สามหมื่น ไปหารด้วย ห้าพันห้าร้อย คืออันนี้เราจะคิดแบบโดยใช้สัดส่วนนะคะ ก็ได้ค่าประมาณ ห้าจุดสี่ห้า เท่า แปลว่า ถ้ามีแรงงานไทยไปทำงานที่ไต้หวัน ห้า คน จะมีแรงงานไทยไปทำงานที่ราชอาณาจักรสวีเดน หนึ่ง คนนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะคะ นี่เป็นเรื่องของแผนภูมิรูปภาพ ชั่วโมงหน้าหรือคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของอะไรนักเรียนก็ไปติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน